อรุณสวัสดิ์ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เจ็ดโมงครึ่งของเช้าวันจันทร์ที่สี่ สี่กันยายน สี่กันยายน หกหก <laughs> มีเด็กน้อยอยากปีนออกคอกค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อาหารเพิ่นกินมดเตะ แต่ว่ากินมดถั่วเหี่ยวนะคะเนาะ เด้เด้ เด้เด้ ขอแนะนำนะคะ คนนี้แอนนี่ ยุยยุยนี่จ้ะ นี่ น้องแอนนี่นะคะ ดำหมดลิ้นก็ดำข้างในนะคะ คนนี้น้องเอมมี่เด็กผู้หญิงนะคะ คนนี้น้องไอวี่เด็กผู้ชายยี่สิบนิ้วนะคะไอวี่นี่ยี่สิบนิ้วนะคะ น้ำหนักสองกิโลสองขีด สีได้สั่งมาอยู่จ้าสั่งตะโดละ อันนี้หนึ่งสั่งสั่งประมาณหาหมื่นละ อันน่าจะขึ้นมาเยอะจ้ะอันนี้หนึ่งจุดแปดอันนี้หนึ่งกิโลถ้วนนะคนนี้หนึ่งกิโลถ้วนนะคะ น่ารักปะคะพี่น้องคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังต้องการผู้ติดตามอีกเยอะเลยครับ <laughs> ฝากช่องอดัมฟาร์มของแม่ผมด้วยนะครับของจุนยาย <laughs> ต้องการผู้ติดตามอีกหลายด้วยค่ะพี่น้องฝากแน่ด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยแล้วลูก เดี๋ยวจะปล่อยแล้วเนี่ย กินก่อนทำไมร้องล่ะลูก กินไก่หมดกินอกไก่หมดแต่ว่ากินอาหารเม็ดไม่หมด จะสองเดือนวันที่สิบนี้นะคะ จะสองเดือนวันที่สิบค่ะ <laughs> สำหรับ เอฟ ซี ที่รับชมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงไม่เจ็บไม่จน สุขผู้สุขคนนะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้กะสมมาภาควรละจ้าอย่าลืมนะคะรบกวนช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูกไอวี่บ๊ายบาย เอมมี่ เอมมี่บ๊ายบายแอนนี่ แอนนี่มาบ๊ายบายก่อน ไอวี่บ๊ายบายแอนนี่แอนนี่บ๊ายบาย <laughs> ตาซังค่ะกับพี่น้องค่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า